สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฉันว่าใช่แกว่าป่ะวันนี้นะคะเรามีภารกิจพิเศษ นั่นก็คือ พากวางไปแปลงโฉม ที่ร้านเจ้าประจำของนางนะคะ
มาลุ้นกันนะคะทุกคนนะ <laughs> ว่า กวางตัดรอบนี้จะ ออกมาเป็นยังไง
อันเนี้ยอ๋อตรงนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ แล้วก็ไอ้นี่เป็น ใช่ อันนี้ก็ตัดข้างนี้ไม่เป็นนะคือข้างนี้ตัด แต่ข้างนี้เป็น ก็คือเอาใหม่
ร้านเสริมสวยช่วงโควิดนี้มีผลกระทบอะไรไหมคะ
มากค่ะ
อืมยังไงบ้างคะ
มากมากที่สุดก็คือเรื่องเงินรายได้เนี่ยค่ะแล้วตั้งแต่ว่า
ค่ะ
มันผลกระทบโควิดมาเนี่ย
ค่ะ
พวกสระไดร์ที่ว่าเคยแบบไหลๆหรือว่าทำผมทำอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปเลยลูกรายได้มันก็หายไปเยอะมากนะคะ
ค่ะ อืม แล้วก็ช่วงที่เขาให้ปิดช่วงอะไรนะเฟสแรกๆ season แรกๆ
ค่ะ
น็อกดาวน์
นั่นก็ ล็อกดาวน์เนาะก็คืออัน
เออ
ใช่
นั้นก็ปิดไปนานเลย
ปิดเท่าที่เขาให้ปิดเลยลูก
จนทำให้แบบ กวางอ่ะผมยาวเลยค่ะช่วงนั้น เดี๋ยวจะขึ้นรูปช่วงผมยาวให้ดู
ยาวจริงๆค่ะ
ใช่ก็พอมีถึงวันว่ามาขอให้พี่นิ่มตัดพี่นิ่มดันติดโควิดค่ะ
ติดโควิด
ก็คือพี่นิ่มได้รับเชื้อมาจากไหน
รับเชื้อมาจากแฟนพี่นิ่มค่ะมาจากโรงงาน
อ๋อจากโรงงานอันเริ่มต้นนะคะพี่นิ่ม
ใช่ คันเลยอันดับแรกคันคันเนาะ
เริ่มต้นคือคันคอ
ไม่คันคอคันไปทั้งตัวเลย
คันทั้งตัวเลยอะค่ะ
อืมมีผื่นขึ้นไหมคะ
คันตามตัว มันยังไม่ถึงกับผื่นขึ้นอะแต่มันคันอะ
คันเริ่มคันจากตามตัวก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ไออย่างเงี้ยเหรอคะ
ไอนี่จะมาวันแรกวันท้ายๆที่จะแตกแล้วค่ะ
อ๋อ
พอรู้จะรู้ว่าเป็นแน่แท้แล้วคือไอมาของพี่ก่อนจะไปตรวจ ATK 1 วันไอมาเลยค่ะแต่ก่อนหน้านั้นมันน่าจะมีอาการตึง
อ๋อ อยากให้พี่นิ่มเล่า
มาเป็นช่างเสริมสวยได้ยังไงอะไรเงี้ย
ต้นใช่มาเป็นช่างเสริมสวยได้ยังไงก่อนหน้านี้พี่นิ่มทำอะไรมาบ้าง
คือ มีแรงบันดาลใจมาจากไหนหรือเปล่า
ต้นเลยนะคะที่ของการที่จะได้มาเป็นช่างก็คือชอบแล้วแหละรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
หลงใหลในการอยากตัดผมให้คนตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
อืม
พี่นิ่มก็ มาป่วยอยู่พักหนึ่งค่ะป่วยเป็นโรคฉี่บ่อย
อื
<laughs> กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ม ค่ะ
เลยคิดว่าเราต้องหาอาชีพแล้วแหละ อาชีพไหนที่มัน สามารถที่จะเหมาะกับคนป่วยอย่างเราได้อะไรเงี้ยค่ะแต่พี่นิ่มก็คิดว่าตัวเองชอบ
อืม
ตัดผม ก็เลยไปเรียนตัดผม
อ๋อไปเรียนมาเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะไปเรียนตัดผม
เรียนตัดผมนี่เขาเรียนกี่ปีอะคะพี่
เรียนตัดผมเรียนกี่ปีกำหนดไม่ได้ ว่าเรียนกี่ปีบางคนเขามีหัว มีเขาเรียกว่าพรสวรรค์นะคะแล้วก็พรแสวงบางทีไม่ถึงปีเขาก็สามารถเป็นช่างได้เลย
อ๋อ อ๋อ
มุ่งมั่นที่จะเป็นเราก็จะเป็น
ค่ะ
ค่ะพี่นิ่มก็ออกงานมาเรียนเลยค่ะ
อ
<laughs> หลังจากที่ป่วยเราก็ออกงานมาเลย
ืม แบบนี้เขาจะมีชื่อทรงไหมคะพี่นิ่มเขาจะเรียกว่าทรงอะไร
ตามสมัยก่อนที่พี่นิ่มไปเรียนนะคะมันจะมีทรง Universe ทรง Universe ก็คือจะเป็นทรงนางสาวไทยนะคะ Universe ก็คือนางสาวไทย
ทรง universe อ๋อ ทรง universe
นะคะจะเป็นทรงยาวยาวสไลด์นึกออกไหมคะตัว U ตัว U อะไรเขาจะเรียกทรง
ค่ะ
Universe นะคะ
อืม
เออนั่นแหละแล้วก็มีทรงบ๊อบ บ๊อบนี่มันก็บ๊อบสั้นบ๊อบยาวอย่างที่พวกหนูมาเลือกเอานี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีทรงผู้ชายทรงผู้ชายก็จะ
อ๋อพี่นิ่มตัดผมผู้ชายด้วย
ก็มีค่ะก็ตัดได้
อืม งั้นหนุ่มๆมาได้นะคะพี่นิ่มตัดทรงผู้ชายด้วย รอดหรือจะล่วงนะคะทุกคน่
ได้อยู
ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะว่ารอดไหม
ได้ค่ะได้
รอดกว่าที่คิดนะ
อืม คือตอนแรกนี่คือแบบ จะรอดปะวะอะไรเงี้ยเพราะว่า reference เราคือเขาน่ารักมากไง
จะกล้าตัดว่า
เราก็แบบเฮ้ยเราจะได้ปะวะแต่คือความอยากตัดมันมาเต็มแล้วไงต้องแบ่บยังไงก็ต้องมั่นใจอะ
ใช
ใช่
เออ
แค่มั่นใจมีชัยไปกว่าครึ่ง
รออีกแป๊บหนึ่งได้นี่คือช่าง ตายนะคะ
ไม่ค่ะช่างอะตัดดีแล้วอยู่ที่เบ้าหน้า
อยู่ที่เบ้าหน้าใช่ไหม
<laughs> อยู่ที่เบ้าหน้า ไปนะคะตัดผมนะคะ แบบ ไม่ต้องเซ็ตเยอะคือตัดไปสระออกมาคือได้ทรงนี้เลยนะคะต้องมานี่เลยค่ะร้านพี่นิ่มค่ะพี่นิ่มฝากร้านเลยค่ะ
ฝากร้านนะคะถ้าสนใจอยากจะมาตัดผมร้านจะอยู่เมืองทองนะคะคอนโดป๊อปปูล่าเมืองทองธานีตึกอาคาร C7 นะคะ
ก็เบอร์โทร
อยู่ ใช่เบอร์โทร
ค่ะพี่นิ่ม
0952165394 นะคะ
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผมเพื่อนๆว่าฉันว่าใช่แกว่าเปล่า คอมเมนต์มาได้นะคะว่าเหมาะกับกวางหรือเปล่าทรงผมทรงนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เป็นไงคะกวางทรงผมใหม่
คือตื่นมาแล้วคืออารมณ์ดีมากคือ love เวอร์ คือไม่คิดว่ามันแบบจะรอดกับทุกลุคอะเราคิดว่าแบบเฮ้ยจะต้องแบบแค่เท่ๆอะไรเงี้ยแต่เราว่าหวานก็ดูรอดนะ
เออ ใช่ใช่ในชุดนี้ก็รอดนะชุดนี้ก็คือแบบหวานมากแม่แต่ก็รอดอยู่อ่ะ
เออ ที่สำคัญนะก่อนที่จะแบบเราจะไปตัดได้หนึ่งคืนเลยต้องมีความมั่นใจ
ใช่
ถ้ามั่นใจอ่ะกวางคิดว่าทรงไหนก็ตัดได้
ถูกต้อง
อืม
คือแบบมั่นใจนี่คือแบบ number one ต้องมาก่อน เนี่ยเก๋ๆ
จุดประสงค์ที่เรามาถ่ายเช้าวันนี้เกิดจากอะไรคะ
เพราะว่า พอเห็นเพื่อนเปลี่ยนทรงผมแล้วเราก็รู้สึกว่ากูนอนไม่หลับกูก็ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนิดนึงเอ้ยมึงงั้นเดี๋ยวกูอ่ะเปลี่ยนสีผมละกันเพราะว่าสีเดิมเราอ่ะเรามีแบบไฮไลท์ข้างล่างตรงเนี้ยอยู่แล้ว
ก็ ค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้วีทำสีอะไรมา
ก็เลย สีชมพูพาสเทล
อ๋อแล้วครั้งนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร
ใช่ ครั้งนี้อยากจะเปลี่ยนให้โลกจำไปเลยอยากได้สีออกแบบสีแดงไวน์สีที่มันจะออกแบบแดงๆกำๆนิดนึงอ่ะก็คือแบบมันแบบ
อ๋อ
detail อะไรเงี้ย
นิดนิดแบบเอ้ยทัดหูขึ้นมาเห็นปลาย
เก๋ๆเป็นแบบสาวแซ่บๆอะไรอย่างงี้
ๆอ๋อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่วิ จะเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ ก่อนอื่นก่อนที่จะเปลี่ยนได้เราก็จะไปช็อปกันก่อนนะคะว่าไปเลือกสีนะคะเรามาถึงเซ็นทรัลแล้วเหนื่อยมาก
ไปเลือกสี เหนื่อยมาก แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไป ร้านเขาไม่ชื่อร้านไหมกว่า
เราคิดว่าแบบบรีน่า
โอริน่าเจ๋งสุดใช่ปะ
น่าจะแบบ ใช่มันน่าจะติดดีสุดแล้วเท่าที่เคยใช้มา
พิมพ์ A20
A20 อ้าว
ตืด
วีแห้วอีกแล้ว
หมดอีกแล้ว
<laughs> ร้านแรกก็ปิดสีที่ต้องการก็หมด
วันนี้ไม่ใช่วันของฉัน อันนี้เป็นสี แดงสด แล้วก็อีกโทนหนึ่งก็จะเป็น บอลแดงแดงโกเมน แล้วก็เป็น
ก็แดงประกายม่วง
ใช่แล้วก็แดงประกายม่วงที่จะออกโทนแดง มึงว่าสีนี้นะมันจะออกไหมกำๆหน่อย
ก็น่าจะได้นะ
เราไปส่งสีเลยนะคะที่แรกอ่ะจะเอาแดงโกเมนสีเดียวแต่กลัวว่าถ้ามันผสมกับสีบอลที่เป็นชิ้นอยู่แล้วอ่ะมันจะแบบสว่างไปมันจะไม่ออกไวน์ที่เราต้องการก็เดี๋ยวเอาสีแดงประกายม่วงไปผสมด้วย
ที่จะบำรุงหลังทำสีผมเสร็จ ตัวไหนเอ่ยตัวนี้เหรอ
ใช่กูรู้สึกว่าเนี่ยมันโอเคอันนี้มันเป็นแบบเหมือนใส่หลังจากที่เราทำแล้ว
โอเค
ส่วนอันนี้จะเป็นทรีทเมนต์เดี๋ยวเราจะไปใช้บำรุงหลังจากที่เราทำสีผมแล้ว
โอเค
แล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทำการ สระผมเสร็จแล้ว จะไม่มีอะไรมาห่มให้กูหน่อยเหรอ
นี่
อ๋อ
เตรียมมาแล้ว
ตกใจคือถ้าพูดถึงเรื่องการทำสีผม กวางชอบผมสีอะไร
ชอบออกแบบ เทาๆออกน้ำเงินนิดๆ
เทาๆแต่กูจะชอบสีที่มันจะออกแบบสีหม่นๆน่ะ
อืม
น้ำตาลหม่น
อืม
เทาหม่นหรือแบบแดงหม่นให้มันแบบมีความหม่นอยู่ในนั้นน่ะจะไม่ชอบแบบว่าสว่างจ๋า
อืม อ่า
แต่กูเคยทำสีแดงนะสีแดงเพลิงอะ
อืม
แดงแจ๊ดเลย
<laughs> เป็นไง
ก็ร้อนแรงอยู่
อ๋อเออมีครั้งที่เคยทำสีชมพู แต่พอย้อนกลับไปดูวันนั้นอะแบบ
เออ
เขาคิดอะไรอยู่วะ
ใช่ เหมือนกูเลยพอ
เออ
Facebook มันแบบเด้งแจ้งเตือนมาใช่ปะแล้วก็แบบว่าหัวแดงเพลิงเลยแบบเฮ้ยวันนั้นกูคิดอะไรอยู่วะทำไมกูทำผมสีนี้อะไร
เออเออ อืม อืม
ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างผมกันว่า สีจะเป็นยังไง ดูสีดิทุกคน สีสวยอยู่นะ เดี๋ยวรอดูออก สระแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ตัวทรีทเมนต์ตัวนี้ เพื่อแบบช่วยบำรุง เส้นผมหลังทำสี นี่นะคะ
ทุกคน
เสร็จแล้วทุกคน
สี
ไหน ไหนสีแดงก่อน
สีแดง
คือนี่ก็เกินคาดอีกแล้ว
เอาไปใกล้ๆเดี๋ยวเพื่อนคิดว่าแบบ
นี่ก็เกินคาดมาก จากสีบลอนด์
จะทำสีแดงนะคะ
นะ จะทำสีแดงไวน์ไหนสีแดงไหนไหนไหนสีแดง นี่นะคะ
ไป
เบอร์ลิน <laughs> เบอร์ลิน่าไม่ใจดีกับฉันเลย
วันนี้มันไม่ใช่วันของวิค่ะ
ไหน นี่นะทุกคน สีแดงโกเมน
ไหน
สีแดงโกเมนจ้ะ
เพื่อนคือจริงๆอ่ะวิควรจะหยุดการที่จะทำสีผมตั้งแต่ร้าน ขายของปิดแล้วอ่ะก็ยังแบบ
ใช่ คือวันนี้คือแบบว่าไม่มีอะไรเป็นใจเลย ตั้งแต่จะไปซื้อสีร้านปิด
อืม
โอเคเราก็ต้องเดิน ไปเซ็นทรัล1 กิโล
เออ
ซึ่งเหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน โอเค ไม่เป็นไร เพื่อการทำสีผมไปถึงก็แบบ
อ่า
โอเค สีก็แบบไม่ได้มีให้เลือกเยอะเนาะ แล้วก็ได้มาเท่านี้
อืม
เออ
ด้วยความที่มันก็น่าจะเป็นสีที่ติดดีที่สุดแล้ว
ใช
แล้วก็เป็นสีที่ตรงที่สุดแล้ว
่
เป็นไง
เป็นไง สีแดงเกอร์เมน หรือว่าเราทำอะไรผิดป่าวะมึง
ไม่หรอกจริงๆแล้วอ่ะกูตั้งใจ แบบกูไม่ได้ทำสี
เพราะไงอ๋อเราจะได้แบบว่าสีผมเหมือนกัน
จะได้เหมือนกัน
โอ้แล้ว
สงสารวิอะทุกคน
ทำไมอ่ะ
จากสาวแซ่บอะทุกคนตอนนี้คือแบบเรียบร้อยไม่ไหว
เออ เออคือแบบอยากจะให้ย้อนไปดูตอนเช้ามากที่แบบว่าฉันจะเป็นสาวแซ่บเงี้ย
ผมดำ
ตัดภาพมาที่ตอนนี้ โอ้แม่เจ้า
แซ่บไม่ไหวอะเพื่อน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 ใครที่สงสารวีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้วีด้วย
นี่มันอาจจะเฟดออกก็ได้นะผ่านไป1 อาทิตย์เงี้ย
ใช่ใช่เพื่อน
ไง
แบบเราทำเข้มไว้ก่อนไงเพื่อนเดี๋ยว
เออเดี๋ยวมันอ่อนเอง
ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ วีจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งว่าเบอริน่าใช่ไหม
เบอร์ริน่า A9 สีแดงโกเมน
จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ ควรจะพอกันได้แล้ว ก็เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าเราจะพาไปทำอะไรก็ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ติดตามด้วย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งไว้รอพวกเราด้วยนะคะ
กด subscribe กิ้ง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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ผมดำแซ่บเวอร์